กับทุกทุกท่าน อันดับแรกครับ เรา จะมอบโล่ที่ระลึกและทุนส่งเสริมระดับความสามารถแก่วงที่เข้าร่วมประกวดก่อนนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรศิราพรลินาพรประเสริฐ อาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดเป็นผู้มอบโล่ที่ระลึกแก่วงที่เข้าร่วมประกวดครับ
และขอเชิญท่านอาจารย์ทูลทองใจซึ่งรำผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาเป็นผู้มอบป้ายทุนส่งเสริมระดับความสามารถขอเรียนเชิญท่านค่ะ
วงแรกครับ เรียนเชิญครับ วงโปงลางศิลป์อีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามระดับความสามารถเหรียญทองครับรับโล่ที่ระลึกและทุนส่งเสริมระดับความสามารถ สามหมื่น บาทครับขอแสดงความยินดีด้วยครับวงที่หนึ่ง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และวงต่อไปนะคะขอแสดงความยินดีกับวงดนตรีพื้นบ้านอีสานเพชรพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ระดับความสามารถเหรียญทองรับโล่ที่ระลึกและทุนส่งเสริมระดับความสามารถ สามหมื่น บาทค่ะ
ไปก็ได้ครับเป็นคู่ครับมาเลยเรียนเชิญครับ ขอแสดงความยินดีกับวงดนตรีพื้นบ้านอีสานเพชรพลาชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับวงต่อไปครับ วงโปงลางเสวตคำมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษครับระดับความสามารถเหรียญทองครับรับโล่ที่ระลึกและทุนส่งเสริมระดับความสามารถจำนวน สามหมื่น บาทครับ
เชิญตัวแทนเลยนะคะ
ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.รัชราวลัยสว่างอรุณครับผู้อำนวยการกลุ่มนันทนาการเด็กและเยาวชนกรมพละศึกษาเป็นผู้มอบโล่ที่ระลึกแก่วงที่เข้าร่วมประกวดครับ
และขอเชิญท่านอาจารย์จักรพงษ์เพชรแสนนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้มอบป้ายทุนส่งเสริมระดับความสามารถขอเรียนเชิญค่ะ และวงโปงลางนะคะวงต่อไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับวงโปงลางสายแนนลำตะคองมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ระดับความสามารถเหรียญทองรับโล่ที่ระลึกและทุนส่งเสริมระดับความสามารถ สามหมื่น บาทค่ะ
นี่เสียงกรี๊ดยาวๆเลยนะ และวงที่ห้าครับ วงโปงลางอาคาสีจังหวัดมหาสารคามครับระดับความสามารถเหรียญทองเช่นเดียวกันครับรับโล่ที่ระลึกและทุนส่งเสริมระดับความสามารถจำนวน สามหมื่น บาทครับ แหมก็ต้องบอกว่าปีนี้ทั้งห้าวงนี่คะแนนระดับความสามารถเหรียญทองทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คะแนนต้องบอกว่าคู่กี้สูสีกันมาก ขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลดีเด่นในประเภทต่างๆมีทั้งหมด สิบสาม รางวัลด้วยกัน ขอเรียนเชิญคุณแม่ดรชวีวรรณพันธุศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำเป็นผู้มอบถ้วยเกียรติยศกรมพละศึกษาครับ
และขอเชิญคุณพ่อดรฉลาดส่งเสริมศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำเป็นผู้มอบป้ายทุนส่งเสริมรางวัลดีเด่นค่ะ
ไปที่รางวัลแรกครับ รางวัลบรรเลงโปงลางดีเด่น ได้รับถ้วยเกียรติยศจากกรมพละศึกษา พร้อมทุนส่งเสริมจำนวน สามพัน บาทได้แก่วง วง วงดนตรีพื้นบ้านอีสานเพชรพลาชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับเรียนเชิญครับ สองท่านครับเชิญ
ยินดีด้วยกับรางวัลบรรเลงโปงลางดีเด่นนะคะ
โปงลางดีเด่นครับเพชรพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ต่อเนื่องด้วยรางวัลบรรเลงแคนดีเด่นค่ะได้รับถ้วยเกียรติยศกรมพละศึกษาพร้อมทุนส่งเสริม สามพัน บาท และรางวัลบรรเลงแคนดีเด่นขอแสดงความยินดีกับวง วงโปงลางอากาห้าสีจังหวัดมหาสารคามค่ะ
นี่แคนดีเด่นครับมาเลยครับสองคนครับ สองคนครับ
ขอสองท่านนะคะเชิญเลยค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะด่วนเลยค่ะด่วนเลยค่ะ
ใครก็ได้ครับมา แคนดีเด่นเป็นของอัตห้าเสียง แต่ละวงมีข้อดีข้อเด่นต่างกันอยู่ที่ว่าใครจะผิดพลาดน้อยกว่ากันครับ รางวัลต่อไปครับบรรเลงพิณดีเด่น ได้รับถ้วยเกียรติยศจากกรมพละศึกษาพร้อมทุนส่งเสริมจำนวน สามพัน บาทได้แก่วง วงศรีอีสานครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามครับเรียนเชิญ ทีที่เด่นครับเชิญ
ตัวแทนสองท่าน